พ่อ
ครับ
ระหว่างเบียร์ ระหว่างเบียร์กับน้ำเปล่า พ่อสิเลือกอีหยัง
เลือกคาร์เตอร์กับแม่
เอาดีๆ
เลือกน้ำเปล่า
น้ำเปล่า
ฮะ
ถือมาหยังนี่ แต่งถิ่มซะบ่
แต่งถิ่มหยัง
มาร้านอาหารทีไรต้องสั่งเบียร์ทุกที
ไหน
โรคมะเร็งเด้อ
บ่ กินเบียร์เป็นโรคมะเร็ง แม่น
แม่น
กินโค้กด้วย เบาหวาน เบาหวานกินโค้กอะ น้ำเปล่ากับน้ำโค้กเลือกหยัง
หือ
น้ำเปล่ากับน้ำโค้กเลือกหยัง
น้ำเปล่า
จังดี ว่าร้านอาหารทั้งทีคือเลือกกูโค้ก